เคยคิดไหมถ้ามีคอนโดที่เดินข้ามจากห้างได้เลยจะดีแค่ไหน ที่นี่คือ A Space Mega คอนโด High-Rise ที่พร้อมให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบติดห้างจริงๆ ไม่ว่าจะเดินไป Starbucks ก็แค่แป๊บเดียว กลับมาก็นอนเล่นสบายบนโซฟาได้แล้ว ราคาก็เริ่มต้นเพียง 1.69 ล้านบาท กับห้อง 1 ห้องนอนขนาดประมาณ 28-35 ตารางเมตร ห้องครบครันสไตล์โมเดิร์นมินิมอล โทนอบอุ่นดูแพงสุดๆ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียว อยู่กับแฟน หรือใช้เป็นโฮมออฟฟิศก็ลงตัว แถมพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้าง ไม่ต้องรอตกแต่ง ส่วนกลางคือจัดเต็มมากๆ มีทั้งสระว่ายน้ำลอยฟ้า ฟิตเนสวิวโล่ง ห้อง Co-working space ทำงานได้อย่างเพลิดเพลิน หรือใครมีลูกก็สบายมากๆ เพราะมีสนามเด็กเล่น และพื้นที่สีเขียวมากกว่า 4,000 ตารางเมตร วันหยุดไม่ต้องออกไปเที่ยวที่ไหน แค่ลงมาข้างล่างก็ feel เหมือนอยู่รีสอร์ทแล้ว เรื่องเดินทางก็หายห่วง เพราะที่นี่ใกล้ทั้ง BTS บางนา ทางด่วน และสนามบินสุวรรณภูมิ จะเข้าเมืองก็ง่าย จะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดก็รวดเร็ว ที่สำคัญคอนโดอยู่ในโซนที่กำลังจะเติบโต มีทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหารครบครัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปี ใครกำลังมองหาคอนโดคุณภาพ ทำเลดี ราคาเบา รีบเลย ห้องมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนง่ายๆ แค่คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ค่ะ ลงทะเบียนรับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ คลิกเลย